สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย มีภารกิจสำคัญในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชน พร้อมขับเคลื่อนชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ในวันนี้เราขอนำเสนอภาพภารกิจสำคัญที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นดังกล่าว ผ่านการดำเนินงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภารกิจแรกคือการส่งมอบความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดี ผ่านโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ประจำปี 2568 เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2568 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามร้อยยอด นำโดยนางสาวมาลี มีอารีพัฒนาการอำเภอสามร้อยยอด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ได้ร่วมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกในพิธีมอบบ้านตามโครงการนี้ ถือเป็นความร่วมมืออันดียิ่งระหว่างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล และกรมการพัฒนาชุมชน เพื่อจัดสร้างที่อยู่อาศัยที่มั่นคง ให้แก่ครัวเรือนผู้เดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยจากฐานข้อมูล TP Map ซึ่งตอกย้ำนโยบายรัฐบาลที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ณ บ้านเลขที่ 107 หมู่ที่ 9 ตำบลศิลาลอย ครอบครัวของนายวิโรจน์ เจริญจิต ได้รับมอบบ้านหลังใหม่ โดยพิธีได้รับเกียรติจากนายปรีดาสุขใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วย นางสาวกุลนิษฐ์ ศรีวชิรวัฒน์ พัฒนาการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายวราวุฒิ จิรประภานนท์ นายอำเภอสามร้อยยอด และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในพื้นที่ที่ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น โดยบรรยากาศการส่งมอบเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นผู้แทนส่งมอบบ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการ จากนั้นหน่วยงานต่างๆ ที่เข้าร่วมพิธีได้ร่วมกันมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคและของใช้ที่จำเป็น เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการเริ่มต้นชีวิตในบ้านหลังใหม่ของครอบครัวนายวิโรจน์ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามร้อยยอด มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนโครงการในพื้นที่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของทุกคนในชุมชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน และนอกจากการดูแลด้านที่อยู่อาศัยแล้ว กรมการพัฒนาชุมชนยังมุ่งส่งเสริมพลังทางสังคมและสืบสานอัตลักษณ์ท้องถิ่น ในวันที่ 10 ตุลาคม 2568 กรมการพัฒนาชุมชนอำเภอสามร้อยยอด ได้ผนึกกำลังเครือข่ายสตรี จัดกิจกรรมประดิษฐ์ผีเสื้อจากผ้าไทยประจำถิ่น กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสนับสนุนการออกร้านในงานกาชาดของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ประจำปี 2568 ภายใต้แนวคิด 70 พรรษา ขัตติยานารีรัตนา ปวงประชาสดุดี เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวาระทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ 70 พรรษา ณ ห้องประชุมอำเภอสามร้อยยอด ที่ว่าการอำเภอสามร้อยยอด บรรยากาศเป็นไปด้วยความร่วมแรงร่วมใจ คณะกรรมการพัฒนาสตรีระดับอำเภอและตำบล หรือกพสอ และกพสต พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้ร่วมกันนำผ้าไทยอันเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอสามร้อยยอด มาประดิษฐ์เป็นผีเสื้ออย่างประณีตสวยงาม โดยได้รับเกียรติจากนายวราวุฒิ จิรประภานนท์ นายอำเภอสามร้อยยอด มาร่วมกิจกรรมและให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ผีเสื้อที่ประดิษฐ์เสร็จแล้ว จะถูกรวบรวมส่งให้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อนำไปร่วมจำหน่ายในกิจกรรม จับผีเสื้อเสี่ยงโชค ภายในงานกาชาดประจำปี 2568 ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติและสนับสนุนงานกาชาดแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์เอกลักษณ์ผ้าไทยของอำเภอสามร้อยยอด และที่สำคัญคือการแสดงพลังความสามัคคีของเครือข่ายสตรีในการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวมทั้งสองกิจกรรมนี้ สะท้อนให้เห็นถึงภารกิจที่หลากหลายมิติของกรมการพัฒนาชุมชน สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามร้อยยอด และกรมการพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ ยังคงภาคภูมิใจที่ได้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน พร้อมเดินหน้าบำบัดทุกข์บำรุงสุข เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ